เอาเข้าเองเฉย ก็ต้องสวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุภูสุคนด้วยนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับอินอีกแล้วนะจ๊ะที่ช่องอินเกมเมอร์นะคะ วันนี้อินก็จะพาไปลักกี้เนโกะค่ะทุกคน <laughs> ไปอีเมลนรกกัน เรามาด้วยทุน 5,000 นะจ๊ะ เล่น bet 100ไปเลย เกมเนี้ยตอนไลฟ์อ่ะก็เข้าดีมากนะ บอกเลยตอนไลฟ์สดอะถ้าใครได้ไปตามในไลฟ์สดนะจะเห็นเลยว่าวันนั้นเล่น bet เท่าไหร่ bet 100หรือ bet 200เนี่ยบวกมาแบบโอ้เยอะมาก เนี่ยดูดิดูเขามาแบบนี้ดิโคตรสวยอะ วันนี้มาสวยมาก ให้มันได้แบบนั้น ไม่รู้นะว่าเขาจะเข้าฟรีเองหรือเปล่าวันนี้สวยกองไหลมาให้มันได้แบบนั้น เปลี่ยนไม่ไรเขาปั้นเปล่าโอ้โหน่าเสียดาย เฮ้ยหมดกระดาน เฮ้ยตัวคูณไปไหนเนี่ยโอ้โหขาด A ตัวเดียวนะถ้าไม่งั้นก็หมดกระดานอีกรอบนะ มา ไหลมาอีก มาล่วงเอ้ยน่าเสียดาย จะเข้าฟรีเองไหม จะเข้าฟรีเองหรือเปล่าหมุนไปหมุนไปโอ้โหซูชิ ไม่ใช่ซูชิซูชิแหละ มันคือข้าวปั้นนะมันก็อยู่ในตระกูลซูชิแหละแต่มันเป็นข้าวปั้นเอ้าเฮ้ยใส่ร่วงมาอุ้ยตัวคูณขนาดนี้ สวย เจแถวแรกมา โอ้ได้แมวจะให้โอ้โหน่าเสียดายนะมันไม่มีตัวไหลลงมาต่อโอ้ยถ้าไม่งั้นแม่งได้ยาวเลยเนี่ย รถมาสวย จะเข้าไหมจะเข้าให้ไหมคิวไหลมาแถวแรก คิวไหลมา scatter จะมาหรือเปล่า ไม่มีตัวไหลอดได้ไป ก็มาให้ได้ลุ้นกันแค่นี้นะไปต่อ มายังไงจะเข้าให้ไหม กลับมาเท่าทุนอีกแล้วนะกลับมาเท่าทุนอีกแล้วอ่ะลุ้นโอ้โหน่าเสียดาย ยังไง จะเข้าไหม โอ้โหอะไรวะ มาดิมาดิมาดิ เขาปั้นไหลปะ โอ้โหสวย เขาปั้นมาเขาปั้น เขาปั้นโอ้โหไม่มีตัวต่อ ไม่มีตัวไหลต่อเลยยังไง โอ้ยน่าเสียดาย มา เอไหลมา เอเป็นเอเป็นโอ้โหเป็นพัด ถ้าเป็นเอนะมึงเอ้ย อ่ะซื้อมันไม่เข้าก็ซื้อ มาซื้อจะได้หรือเปล่า โอ้โหตัวคูณมายับ ตัวคูณมาขนาดนี้ โอ้ยคิวไม่ใช่คิวเค โอ้โหเคหมดกระดาน ไอ้เหี้ย ได้มา 4,800 หมูแม่งเลิศว่ะ โอ้โหไม่ขาดทุนละไม่ขาดทุนละ ไม่ขาดทุนจริงๆมา
ไหลมา โอ้โหน่าเสียดายเข้าปั้น โอ้โห คูณ24ละเหลืออีก4หมุน5หมุน จะได้กันหรือเปล่า โอ้โหตัวคูณมาขนาดนี้คูณ32อะนะ เหลืออีก2หมุนสุดท้าย ก็ไม่ได้อีกตามเคยโอ้โห34คูณ34เฮ้ยคูณ40แล้วนะ หมุนสุดท้าย โอ้โหคูณ46เลิศ10ไหลมาเปล่า หมดกระดานโอ้โห เจมาต่อ ได้ตัวไหลไหมสวยเปลี่ยนเป็นอะไรเป็นซูชิเปล่าโอ้โหน่าเสียดายนะ น่าเสียดายคูณเท่าไหร่คูณ48ได้มาเท่าไหร่ได้มา 13,000นะรอบเนี้ย โอ้โหหมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายช่วยชีวิต เลิศเลิศมาก โอ้โหโคตรดีใจเลยอะซื้อ free spin ไปคิดว่าจะขาดทุนนะ ไป พอละทุกคน โอ้โห บวกมาขนาดนี้ โอเคค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะทุกคนยังไงก็ฝากทุกคนกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเอ้าเข้าเองเฉย
เฮ้ยเข้าเองเฉย โอ้ยว่าจะลงซะหน่อยเหอะ โอ้โหจะได้หรือเปล่าเข้าเองเฉยเลย bet 100อ๋อเมื่อกี้ซื้อ bet 5โอ้ยไอ้บ้า
ไอ้เชี่ยแม่งหมดกระดานอีกแล้ว ตัวไหลมา น่าเสียดายนะไม่ได้ฟรีในฟรีได้มาอีก 5,400 ได้มาอีก 5,400 โอ้โห เมื่อกี้ซื้อ free spin bet 50 บาท bet 50 บาทตอนแรกก็เล่น bet 100แหละแล้วก็ปรับลงเพราะว่าซื้อ bet 100ไม่พอ bet 100มาตั้ง 7,000 กว่า เอา ไอ้เหี้ยเหลือ5หมุนสุดท้ายมาโอ้โหตัวคูณมากระหน่ำ ตัวคูณมากระหน่ำ summer sale ไม่มีตัวที่จะไหลต่อ ตัวคูณมากระหน่ำ summer sale จะเข้าอีกหรือเปล่าคูณเท่าไหร่เข้าไปแล้วคูณ18เข้าไปแล้วยังไม่ได้อะไรเลยดอกสุดท้ายจะให้ไหม scatter จะมาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่าจะให้หรือเปล่า จะให้หรือเปล่าโอ้โหไหลหนีเฉย ไอ้เหี้ยแต่ได้คูณ22อ่ะจะมาไหม
อ่ะยังได้ลุ้นจะมาไหมอ้าวไม่มายังได้ไหล
ขออีกตัวเดียวจะได้หรือเปล่า เขาปั้นจะให้ไหมโอ้ย
เขาปั้นไม่ให้แล้วแต่ได้ไหลต่ออยู่ซูชิกับเจนะเขาปั้นมาไหม scatter มาหรือเปล่าจะให้หรือเปล่า
โอ้โหน่าเสียดายเขาปั้นลงผิดที่ หมุนสุดท้าย ไม่ได้อะไรไม่เป็นไรนะ รอบนี้บวกเท่าไหร่ รอบนี้บวกมาเท่าไหร่ บวกมาเท่าไหร่บวกมาอีก 7,400 โอ้โห งั้นไปถอนก่อนนะจ๊ะ ขออนุญาตออกไปถอนก่อนนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้อินด้วยนะจ๊ะ เป็นการแจ้งเตือนเวลาอินลงคลิป แล้วก็เป็นการแจ้งเตือนเวลาอินขึ้นไลฟ์สดเนาะ ยังไงเอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ